ทำไมเซิร์ฟคุณท็อปผมลง mod มามันไม่ติดวะ
อ๋อ มันต้องลงแยกว่ะ หัวห้องลงแล้วลูกห้องมันจะไม่เห็น นี่คือลงกันหมดเลยไง
สุดกว่าโหมดธรรมดาปะ
ทำไมนะ
กูว่ากระสุนน้อยกว่าโหมดธรรมดาไหมหรือคิดเอง
ใช่ อันนี้ยากกว่า เปิดแล้วนะ
เลย
เลยเลยเลย
ทางไหนนำเลย
ทางเดิมเลย ด่านนี้น่าจะชั่วโมงแบบรอบแล้วอ่ะ
อ่านแล้วเล่นกันชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ใช่ด่านเติมน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีปืนระเบิดวะ
อายา
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
คาร์บิคอน
ผมดูข้างให้
โอเค
ผมดูซ้ายผมเอ้าไอ้เหี้ยหลุด
ถ้า hunter โดดใส่คลิกขวาใส่มันเลยนะ โอ้โอ้ยิงทำไมยิงทำไม
ข้างหลังมึงมีคนตาม
อ๋อ เอ้ยเจอขวานนี่เฮียขอบคุณมาก
อ๋ออยากเล่นบ้างอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ไปบอมห้องนี้
เก็บหน่อยฝากเก็บหน่อยอ๋อเต็มเหรอเต็มเหรอ
เต็ม
เต็มเต็มพี่ถือโมโลท็อปอยู่
กำลังไปกำลังไป
มีเหลือให้ปะอุ้ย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 ไอเจอขวานว่ะ
ไหนวะ
โอ้ไม่ค่อยเว้ยไม่ค่อยเว้ยจะใช้
ห้องนี้
โอเคสวย ชั้นบนมีอะไรมั่งนิด
มี M16 กับปืนพกโง่
โอเคโอเคไปเลยไปเลยทั้งนั้น
อืมวัยรุ่น
คาบิคอนคาบิคอน
โอ้ยเต็มหลังกูเลย
ไอ้ hunter โดดเยี่ยอะไรของมันวะเออ
เรื่อยๆวะ
ได้ยินเสียง Spitter ว่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ด้านหน้าด้านหน้า
ตายตาย
เอาเลยกูไม่เน้นแต้ม
โอ้ยโทษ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 
ท็อปยิงข้ามหัวไป กูเจ็บมาแล้ว
เออ
กูหลังแหกมาแล้ว
พยายามยิงหัวมันนะหมดนี้ซอมบี้ตายยากกว่าเดิมหน่อย
ก็ว่าอยู่ แม่งอึดเหมือน hard เลย
เออ
กระรอกกระรอกกระรอก
ตายตาย
คนกี่นัด
ฮอตมาฮอตมา โอ้ย
ใครมานะอ๋อ
ติด ฮอตฮอต
ทีมงาน
เวฟอะเวฟอะ
ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย smoke smoke
เห็นแล้ว บอกแล้วยิงอยู่
สวยสวยสวย ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้โห hunter สวัสดีครับ hunter แล้วไงอะ hunter แล้วไงอะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มาเนี่ย โอ้ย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 ใครยิงปืนกู สวยเนี้ยว
ไอ้ซอมบี้ปีนบันไดได้ด้วย
ตาเหยียดแหม
เก็บระเบิดหน้าเคาน์เตอร์ชั้นหนึ่งด้วยนะ
อันนี้แหมได้ป่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ มีเครื่องชุบ
อันนี้ ต้องครับรายงานที่เหยียดแหม
ตรงนี้ตรง
โอ้
รอที่ชั้นสองนะ
ทั้งสองมีโอ้โหโคตรฟู
เดี๋ยวกูขอดูทางที่โดดไป
ของไปวางของไปวาง
รั้วหญ้าหน่อย ไปทางไหนวะไอ้เหี้ย โอ้ย
ชั้นสองอาวุธฟูๆเลยว่ะ
สวยสวยเอากระสุนอยู่ชั้นสองเอองี้ไอ้เหี้ย เราเมื่อกี้อยู่ข้างล่าง
ดูขวาเหมือนเดิมไม่เอาไม่ชอบมืดเออขวาก็ได้วะ
โอเคเรียกเรือแป๊บ
แต่ว่ายาอยู่ด้านล่างนะ
โอเค
กดเลยไหม
กดอยู่กดอยู่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ดูว่ะ ฮอตมายัง
กำลังมากำลังเข้า
ดูข้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูข้างก็ได้ผมเล่นปืนอยู่
ปีเตอร์เลยปีเตอร์
โอ้โหขึ้นไม่ได้
ด้านหลังด้านหลัง
Hunter Hunter
โอ้ย Boomer อ้วกใส่ชิบหายแล้ว กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
ฮอตอยู่ไหนครับไม่ลงอ๋อเรียกเรือ
save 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 โอ้ย เดี๋ยวกันในบ้านให้เองยิงข้างนอกไปเลย
ทางขวา อ๋อถึกชิบหายเด็กเหี้ย โอ้ยรุ่น
ไปบอมนะไปบอม
สวยสวย
ร้านได้เปล่าวะ
ปืนร้อนนะอย่ายิงเยอะ
ตัวอะไรกัน
เดี๋ยวกันในบ้านเองเดี๋ยวกันนะโอ้โห smoke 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 โอเค
ไหนอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว ข้างนอกเป็นไง ไปบอมออกไปบอมออก
พี่แข้งมาแล้ว
แทงมาแทงมา
อ่อนเกิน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 ไอเวน
ตายยังตายยังยังไม่ตายขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เก่งจริง โอ้
สวัสดีครับพี่โต อ๋อตาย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 
เออ
เอ
คุกเข่าเลยออกออก
ไม่ได้มีส่วนร่วมกับพี่โตเลยพี่รอบนี้
<laughs>
แล้วไงต่อนี่
รอเรือรอเรือ
พี่ผมขอจับปืนแป๊บ
ไม่รอบนี้ไม่มีขนของวิ่งขึ้นเรืออย่างเดียวพอเรือมา
โอ้ยังแม่วัยรุ่น
ไป
ม็อบมาไอ้เหี้ย
<laughs>
มาขวาเต็มเลย
ขวาใช่ไหมโอเคเดี๋ยววิ่งไปกันให้ พีเตอร์
อุ้ยพิษ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย กำลังกลับที่กำลังกลับที่ เดี๋ยวลงไปเอาระเบิดข้างล่างหน่อย
เติมเติม
ขวานะ
ไปบอมออกไปบอมออก
ได้อยู่ข้าง
โอ้ยกูเองกูเองกูเอง
ปล่อยมันขึ้นมาเลยปล่อยมันขึ้นมาเลยจะยิงที่เรา
โอ้ยชาร์จชาร์จชาร์จไอสัตว์
ข้างบนไม่มีใครอยู่กับกูแล้วเนี่ย
ข้างบนกูอยู่
พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
พัดก็อยู่
คุณป๊อปปี้
กูอยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้าน
ไปบอมนะไปบอมนะ
โอเค
อะไรอะ
เติมเลือดหน่อยเติมเลือดหน่อย โอ้เฮ้ยไอ้เหี้ย
สโมกสโมก
แม่งเติมเลือดอยู่ไอ้เวน
อะไรอะไรอะไร
เอ้เต็มเต็มเต็ม
เสียงฟิลไลท์กับพี่โตอ่ะ พี่โตมาแต่ไม่ทราบ location ตอนนี้
ฮะ <laughs>
น่าจะอยู่เจอแล้วทางซ้าย
โอเคโอเคโอเค กำลังยิงกำลังยิง มันปีนมันปีนยิงเลยยิงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยพี่โตสองตัว double ตัว
ตายตายตาย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยมีอีกมีอีก
กระลอกในบ้านกระลอกในบ้าน
นี่นะครับ ไม่ใช่ของตัวมั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตายตาย
ดาวดาวดาว
ไอ้เหี้ยกระลอกตายอุบาทมาก ขอลงไปเอาเลือดหน่อย
เอาโดนจุด
อุ้ยอุ้ยชาร์จชาร์จชาร์จไอสัตว์ไอสัตว์ มีระเบิดเขียว
เลือด
เรือมาแล้วเรือมาแล้วไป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 ลงมาเลยลงมาเลยแทงมาอีก
ไปไป แข็ง
ไม่จุดเนี้ย
เอ้ยอย่ามายุ่งกับกู ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องชุบแล้วไปเลยไปเลย
แทงในเวรต่อยกูให้ไปถึงเรือก็ไม่ได้
มาเร็วมาเร็ว
วิ่ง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 
ก็ยิงหลังกูจะแตกแล้วเนี่ย
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
เรือถึงยังนี่เรือถึงยังนี่
เรือมาแล้วเรือมาแล้ว
ไหนอะคุณท็อป
กำลังตามกำลังตามแทงตายแทงตาย
ที่ขึ้นเรือเลย กูไม่รู้กูลาวก่อน
ไปเลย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 ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
ลาก่อนทุกคน I love you กูรอดแล้วหนึ่ง
<laughs>
ไปท็อปมึงใส่เสื้อเหมือนคีบเลยเฮีย
แทงมาอีกแทงมาอีก
เฮีย
เราอย่าเพิ่งขึ้น ปั๊มคิวก่อนอย่าเพิ่งขึ้นเรือปั๊มคิวก่อน
เดินไม่ได้เดินไม่ได้
แทงมาเร็ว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  โอเค
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น จะปั๊มคิวหน่อย
ไอพี่โต
อ่ะโหวตเลยโหวตเลยเอาเฮียโหวตไม่ทัน